สนุกสนุกแล้วล่าสุดแบบ
อืม
เจอน้องลีดทำงานคนคนหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าน้องเขาไปลีดชื่อชื่อบอส
อือ
ชื่อบอสที่เล่นบรรยากาศรักตอนนั้นแบบ
อืม อ๋อน้องบอส
เออไปทำไมอ้าวพี่ซีเพราะว่าถ่ายซอมไบเบอร์ด้วยกันก็ พี่เป็นลีดนี่ใช่ผมผมก็เป็นลีดรุ่นอะไรสี่แปด พี่รุ่นอะไรสี่เอ็ด
โอ้โหห่างกันไกลพอสมควร
โอ้ โอเค รู้เรื่อง
ไม่ทันกันแต่ว่าสายเลือดสายเลือดมันอยู่
ไม่ทัน ใช่ใช่มันจะเป็น
อืมมันจะรู้กันเหรอเนาะ
ครอบ
สามสิบแปดครับอยู่ไหนครับ อันนี้สามอะไรครับ สามเจ็ดช้านะครับ
ดวงตาละกันครับผม
เออ ทำไมทำไมถึงเลือกเป็นดวงตาคะ
ผมรู้สึกว่าบอสเป็นคนที่ตามีเสน่ห์ครับ
เออ
เวลามองเราก็จะแบบอืมนิดนึง
เขาไม่เคยแบบว่าคือแบบนั่นเลยนะเขาจะมองตากันตลอดเลยนะคือรู้แล้วว่าทำไมเราถึงเลือกบอกว่าคือดวงตาของบอสเน่
แล้วเขาก็รู้ตัวด้วยนะ
เออ
เพราะเวลาผมผมมองหน้าเขาเขาก็จะ
เขาเรียกว่าสายตาพิฆาตใช่ไหมสายตาพิฆาต
ชอบปะเนี่ย
อ่ะ
ตอนนี้เสียงหัวใจเอฟเฟกต์ก็เข้า ตึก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  วิ่งออกมาแล้วทุกคนหนึ่งสองคือสามเฮ้ นี่มันสมัยเด็กๆที่เราหลอนประสาททรายกันที่หว่าใช่ไหมเนี่ย เออใช่ น่ารัก